ไดร์เป่าผมลูกค้านะครับ อ่ะมาดูเดี๋ยวจะชี้แจงในแรงดูมือผมนะ ตัวนี้น่าจะเกิดจากตามอายุการใช้งานนะครับนะฮะลูกค้า ลูกค้าเห็นตัวสีทองทองตรงจุดนี้ไหม เห็นไหมครับ อ่า สาเหตุที่มันหมุนไม่ smooth ก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันสึกมันเป็นรอยนะครับ เห็นไหมเพราะว่าไฟมันจะวิ่ง วิ่งหน้ามันจะต้องมันจะต้องเรียบมันจะต้องเรียบแบบนี้ครับ เวลาวิ่ง อ่าเวลาชุดแปลงถ่านมันมันวิ่ง ตรงนี้มันจะต้องเรียบนะครับแล้วมันจะ smooth พอมันไม่ smooth มันไฟมันวิ่งไม่ไม่เสมอนะครับ ไฟวิ่งไม่เสมอมันก็จะเป็นแบบ ตะกุกตะกักตะกุกตะกักนะครับ ไฟมันวิ่งไม่เรียบ ไฟมันวิ่งลงไม่เต็มที่นะครับ อ่าดูดูมอเตอร์ของใหม่นะโดยส่วนมากแล้วมอเตอร์ก็จะเป็นเหมือนเหมือนกันอ่าดูตัวนี้เห็นไหม ข้างในเห็นไหม มันจะต้องเรียบแบบนั้นนะครับ ตัวนี้มันน่าจะตามอายุการใช้งานนะครับ แนวทางแก้ไขเบื้องต้นผมก็จะทำแกนตัวนี้ให้มันเรียบขึ้น แล้วก็ให้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะแต่ว่ามันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะบอกลูกค้าไปก่อนเพราะตัวนี้มันตามอายุการใช้งานนะครับ เพราะว่าเวลาเราหมุนเห็นไหมเวลาเราหมุนนะเนี่ย เวลาเราหมุนเนี่ยเห็นไหมเป็นรอยเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยตรงนี้เป็นรอยเต็มไปหมดเลยนะครับ มันก็ไม่สัมผัสนะครับ ก็คือจะซ่อมให้แต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์บอกลูกค้าไว้ก่อน